สวัสดีผู้รับบริการทุกท่านค่ะ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับประชาชน เพื่อช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดขึ้นณห้องประชุม เก้า ชั้น ห้า ตึกอำนวยการ เมื่อท่านออกจากลิฟต์ชั้น ห้า ให้เดินเลี้ยวขวา เมื่อเดินถึงหน้าห้องประชุม เก้า ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ วัดไข้ และดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อที่ลงทะเบียนไว้ในระบบหมอพร้อม ขั้นตอนที่สอง ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน ขั้นตอนที่สาม คัดกรอง ซักประวัติ ขั้นตอนที่สี่ ลงทะเบียนในระบบโควัคซีน ขั้นตอนที่ห้า ฉีดวัคซีน และนั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาที ในระหว่างนี้จะมีพยาบาลติดตามอาการ และให้คำแนะนำผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากการได้รับวัคซีน เมื่อสังเกตอาการครบ สามสิบ นาที ท่านจะได้รับใบนัดการฉีดวัคซีนครั้งต่อไปค่ะ
จุดปฐมพยาบาล มีทีมแพทย์และพยาบาลให้การดูแลผู้ที่มารับบริการทุกท่าน อุปกรณ์ในการดูแลช่วยเหลือประกอบไปด้วย เครื่องวัดความดันโลหิต วัดค่าออกซิเจนในเลือด และวัดชีพจร มีชุดอุปกรณ์พื้นฐานในการช่วยชีวิต เครื่อง เอ อี ดี เตียงสำหรับผู้ป่วย และถังออกซิเจนพร้อมใช้ค่ะ
ก่อนเดินทางกลับบ้าน ขอความร่วมมือทุกท่านสแกน คิว อาร์ Code เพื่อสำรวจความพึงพอใจต่อการเข้ารับการฉีดวัคซีน ณ สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี ขอขอบคุณผู้รับบริการทุกท่านค่ะ
ขอเชิญชวนคนไทยทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะ จุดบริการฉีดวัคซีนซึ่งมีอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนะครับ สวัสดีครับ